สามสี่
สำบายดีบ่น้อบ่ได้พ้อหน้ากันตั้งโดน เดี๋ยวนี้มีคน คอยดูแลแล้วไป แต่งงานแล้วบ่ หรือมีคนที่ถูกใจ ซุมื้อนี้อยู่กินจังได้ ถามไทยด้วยความคิดฮอด
ถามข่าวผู้ใดบ่
ถามข่าวพี่น้องกันละ
แจ๋ว